สวัสดียามเช้าค่ะ พบกับ Sabaijung Station มาดื่มกาแฟกันดีกว่า วันนี้พี่พามาดูต้นไม้ เหมือนเดิมค่ะ แต่ให้ดูยี่สุนที่พี่ปลูกไว้กับต้นคัตเตอร์ เหมือนจัดช่อดอกไม้ไว้เลยอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอาจจะรกไปนะ แต่ก็เป็นความงามความสวยงามนะ เอาเป็นตามธรรมชาตินะคะ ยี่สุนค่ะ ยี่สุนชนิดดอกใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่รวมกับต้นคัตเตอร์ ต้นคัตเตอร์นี่ก็จะมีอยู่2,000นะคะ แต่พันธุ์นี้โอ้โหกำลังสร้างปัญหากลายเป็นวัชพืชของสวนพี่ไปเลยล่ะค่ะ แต่ก็ดูสีสันเขาสวยดีนะคะ สดใส เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันหน่อยสิ นี่